ฮะแม่ อะไร ฮะ
เขาเปิดแล้วนะ เขาไปเปิดซื้อมา
<laughs> เขาเปิดไปเปิดตลอดเวลานะ
บอกลงมาแล้วขอแล้ว ใส่ไปแล้วเลย
ซื้อไม่กี่บาทเขาก็เปิดนะแม่นะ ไอ้คุณไปแย่แม่ไอ้คุณไปแย่ไอ้คุณก็ชอบชิบหายให้มันเลื่อนตรงนี้ <laughs> เลื่อนหีแหก <laughs> อ๋อยังไม่อยากกลับใช่ไหม
พ่อบอกอย่าเพิ่งไปได้ไหมพ่ออย่าเพิ่งไปได้ไหม
เนี่ยล้อดูดิออกมาเป็นควันอย่างนี้เลยอ่ะ นักเก่งหนูมาเที่ยวที่นี่กันด้วยแหละ <laughs> นักเก่งเคยมายัง
อย่าเหยียบน้ำ
แม่ดูเนี่ยหนูอยากได้เฟิร์นอย่างเงี้ยแม่ เนี่ยอยากได้เฟิร์นอย่างเงี้ย
แบบนี้บ้านเรามีเหนือใช่ไหม
ไม่ใช่อะมันไม่เหมือนกันลองจับดิมันคนละพันกันเลยที่บ้านมันเป็นแบบป่าๆแบบบ้านๆเนี่ยที่บ้านเป็นแบบนู้นนู่นแบบนู้น แบบบ้านๆน่ะแบบนู้นอันนี้มันแบบสวยอะนิ่มอะ
เหมือนผักกูดป่ะ ที่หลังบ้านที่ระยอง
แม่ตรงนี้โคตรเย็นเลยแม่
อาจารย์เหมือนที่ระยองอะผักกูดเลยนะ
กินปูกินปู
โอ้ผักกูดผักกูดอะผักกูดระยอง
แม่อันนี้ลองจับอันนี้ที่บ้านเราแบบนี้แบบบ้านๆนี่เห็นไหมลองจับสิคนละแบบกัน
เนาะ
แม่ลองจับสิคนละแบบกันเลยเนี่ยเฟิร์นบ้านๆเห็นไหมแข็งไหม เนี่ยแม่นี่มันต้นมะพร้าวเหรอ <laughs>
ตามมาแล้ววันนี้มา เห็นไหมไม่เห็น
โอ้ยตรงนี้หนูชอบตรงนี้จังเลย
น้อยนะเลย
อ้าว
โอ้ยเย็น
อากาศดีมากมาก เนี่ยมันต้องแบบนี้เนาะ โอ้ยถ้าที่บ้านมีแบบนี้เราจะไม่ไปไหนเลย
ผักกูดไปเนี่ย
นะ อะไรอะคะไอ้น้ำ
แม่บอกว่าเนี่ยที่เขาเด็ดไปให้แล้วที่แกไปสั่งไว้ถามเลย
แล้วขึ้นไหม
แล้วเขาเด็ดไปให้ โอ้ ปัน มองมันลากขึ้นเลย
<laughs> ล็อก <laughs>
เขาเปิดตันให้เปิดตันให้แล้วเปิด
ยายไม่อยู่ยายอยู่บ้าน
ไปขึ้นแล้ว ไปนี่
พี่ตาอยากมีไอ้น้ำอย่างนี้จังเลย นักเก่งอยากมีแบบนี้ครัวป้าบุญโห สวยจังเลยนะ พี่คะใต้ดินพี่ปูแผ่นยางไหมคะ
ไม่ได้ปูอ่ะนะมันเป็นระแนง
อ๋อเป็นระแนงไม้อยู่
ขึ้นใช่ไหม
ใช่
ระแนง